แต่ก่อนนะครับมาเที่ยวสวนสัตว์นะครับ ก็จะได้ชมสัตว์แล้วก็แค่ถีบจักรยานน้ำนะครับ แต่ปัจจุบันมีสวนน้ำในสวนสัตว์แล้วนะครับ นี่ก็คือสวนน้ำลากูน่าในสวนสัตว์โคราชนะครับ ได้ใกล้ชิดกับเสือโคร่ง นอกจากจะมีสัตว์มากกว่า สองร้อย สายพันธุ์แล้วนะครับ ก็ยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆอีกนะครับ เหมาะแก่การมาท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดซื้อตั๋วเข้าสวนสัตว์โคราชแล้วนะครับ ขณะตอนนี้ตอนบ่ายสองนะครับ คนเยอะมากนะครับ เพราะว่าวันนี้ใช้ฝาอิชิตันฝาเดียวก็เที่ยวสวนสัตว์ได้ แอดก็หลุดเข้ามาได้นะครับ ก็เอามอไซค์มาครับ เสียค่าจอดมอไซค์สิบบาทนะครับ
นี่คือสถานีเช่าจักรยานครับ คนเยอะมากๆ โอ้โห
ว่าจะเช่าจักรยานนะครับ แต่คนต่อคิวยาวมากๆ แอดก็เลยว่าเดินเที่ยวเอาดีกว่า เพราะถ้าต่อคิวเช่าจักรยานนะครับ ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงแน่ๆนะครับ เพราะตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสอง สวนสัตว์ปิดห้าโมงเย็น
แต่ต้องเดินนะครับ ตรงนี้รถกอล์ฟให้เช่าคนก็เยอะ
ท่านใดมาเที่ยวเป็นครอบครัวนะครับ ก็แนะนำเช่ารถกอล์ฟครับ คุ้ม แล้วก็มีรถรางบริการนำเที่ยวรอบสวนสัตว์นะครับ สวนสัตว์โคราชนี่ก็จะเปิดทุกวันนะครับ ในเวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น มีพื้นที่ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบห้า ไร่นะครับ เดินกันล่องปงเลยทีเดียวครับ ไปส่วนใดไม่ถูกครับ ก็อาศัยดูตามป้ายนะครับ งั้นก็เริ่มเดินกันเลยนะครับ แอดก็มีเวลาเพียงแค่อีก สาม ชั่วโมงนะครับ
นี่น่าจะเป็นไก่งวงนะ
เดินเลาะกรงนกมาสักพักนะครับ ก็จะมาเจอจุดแรกครับ มาชมยีราฟกันครับ บริเวณนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ยีราฟอยู่นะครับ ก็จะเป็นสวนใหญ่ทีเดียวนะครับ ก็จะมีเพิงร่มเหมือนดอกเห็ดนะครับ ให้ยีราฟหลบร่ม และถัดมาก็จะมีม้าลายอีกนะครับ ม้าลายนี้ก็จะอยู่ร่วมกับสัตว์ชนิดอื่นนะครับ เช่นกวาง และจุดที่เราเดินไปชมสัตว์นะครับ ก็จะมีร้านค้าขายน้ำและอาหารนะครับ แล้วก็จะมีหลายจุดครับ เดินต่อมาก็จะมาเจอแรดนะครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากๆ ชมตัวจริงแล้วก็มาชมตัวปลอมและป้ายด้านหน้านะครับ เพราะว่าได้ใกล้ชิดกว่า ที่ป้ายบอกว่าเป็นแรดขาวนะครับ แต่ตัวจะเป็นสีน้ำตาล อ๋อ แรดขาวอยู่ตรงนี้ครับ แรดขาวตัวนี้ครับ หน่อหักสงสัยมีคนไปจับหน่อมันเล่นเยอะ เดินต่อไปครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในพื้นที่ของแรดขาวนะครับ ค่าเข้าชมสวนสัตว์นครราชสีมานะครับ ผู้ใหญ่ก็ หนึ่งร้อย บาท เด็ก ยี่สิบ บาท ส่วนต่างชาตินะครับ ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เด็ก เจ็ดสิบ บาทครับ ส่วนผู้สูงอายุคนพิการพระภิกษุเข้าชมฟรี
Okay.
อาโดขึ้นไปศาลาทรงกลมด้านบนนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นจุดชมแรดขาวครับ จุดนี้ก็ได้เห็นแรดขาวสองตัวนะครับ ก็ยืนอยู่คู่กันในร่ม เดี๋ยวไปชมจุดต่อไปนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดอาณาจักรนักล่านะครับ ก็จะมีจำพวกเสือจำพวกหมีนะครับ ที่เป็นนักล่า สวนสัตว์โคราชนี่นะครับ ก็จะตั้งอยู่ถนนราชสีมาปักธงชัยนะครับ จุดแรกของโซนสัตว์นักล่านะครับ จุดนี้คือสัตว์อะไร อ๋อ หมีหมานะครับ นี่เลยครับ หมีหมา หมีหมานี่ก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ไม่ใช่หมีแล้วก็ไม่ใช่หมานะครับ เป็นสัตว์ในตระกูลชะมด และอีเห็นแต่มีรูปร่างคล้ายหมีคล้ายหมานะครับ เขาจึงเรียกตั้งชื่อว่าหมีหมา ชมตัวจริงหมีหมาแล้วนะครับ ก็มาชมป้ายทีหลังครับ รายละเอียดข้อมูลต่างๆ สัตว์แต่ละชนิดครับ มาอ่านได้ที่นี่ครับ และถัดมานะครับก็จะเป็นหมีควายนะครับ นี่เลยครับตัวใหญ่เบ้อเร่อ ตัวจริงอยู่ไกลถ่ายไม่ค่อยชัดนะครับ มาอ่านที่ป้ายดีกว่าครับ ถัดจากหมีควายนะครับ ก็จะเป็นโซนเจ้าป่านะครับ คือโซนสิงโตโซนเสือนั่นเอง สิงโตตัวนี้ก็ตัวใหญ่มากครับ ถัดจากโซนสิงโตนะครับ ก็จะเป็นโซนเสือนะครับ มาถ่ายรูปข้างหน้านี้ได้ก่อนครับ เข้ามาจุดแรกนี่ว่าจะเจอเสือเลยนะครับ แต่เจอสิงโตขาวก่อนนะครับ ตัวนี้เลยสิงโตขาว ตัวจริงอยู่ไกลมากนะครับ กล้องก็ถ่ายออกมาไม่ค่อยชัดนะครับ แนะนำมาชมของจริงครับ และในอุโมงค์นี้นะครับ ก็มีบอร์ดจัดนิทรรศการของสัตว์นักล่าให้ชมนะครับ ก็มาอ่านได้ครับ และจุดนี้ก็เป็นจุดที่ชมเสือโคร่งได้ใกล้ชิดมากที่สุดครับ บางครั้งเสือเจอคนเยอะๆก็หงุดหงิดครับ นี่ก็เป็นเสือโคร่งตัวเดียวกันนะครับ ที่คำรามเมื่อกี้ ตรงนี้ถ่ายในบริเวณที่มันอยู่ครับ บ้านของมันก็ร่มรื่นน่าอยู่มากๆครับ และมันก็คือเสือโคร่งเบงกอลนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเสือโคร่งอินโดจีนนะครับ นี่มีรอยเท้ามันประทับที่ปูนด้วยครับ ให้มาชมตัวจริงมันครับ เสือโคร่งอินโดจีน โอ้โห ตัวใหญ่เหมือนกันครับ มันกำลังจะเดินเข้าบ้านมันนะครับ เป็นถ้ำ และจุดต่อมานะครับ ก็จะเป็นจุดที่ชมเสือดำกับเสือดาวครับ มันนอนอยู่ไกลมากนะครับ มองไม่ค่อยเห็นตัวมันนะครับ ถึงไม่ค่อยเห็นตัวมันนะครับ ก็ชมบริเวณที่พักอาศัยของมันนะครับ บ้านของมันในสวนสัตว์โคราช ถัดมาก็จะเป็นที่อยู่ของเสือจากัวนะครับ ดูสิจะเจอตัวไหม เจอครับ แต่อยู่ไกลนิดนึง สูงจนภาพเบลอครับ จุดถัดไปนะครับ จะเป็นจุดชมโยโย่เสือโคร่งไซบีเรียนะครับ มันจะอยู่ในห้องแอร์นะครับ เพราะมันจะต้องอยู่ในอากาศหนาว มองไม่ค่อยเห็นครับ เพราะต้องถ่ายทะลุกระจกครับ มันสะท้อนและมืดมาก ตรงนี้ผมเห็นสัตว์ที่มีเขาเดียวด้วยนะครับ เป็นสัตว์ตระกูลกวางแต่ชื่อเรียกยากหน่อยนะครับ ชื่อซิเบด้าฮอนออริก เนี่ยไอตัวขวามือครับมีเขาเดียวนะครับ แปลกดีครับ เพราะส่วนใหญ่เขามีสองเขาแต่ไอตัวนี้มีเขาเดียว ตรงนี้ก็เป็นจุดชมไฮยีน่าลายจุดนะครับ คือหมาป่า ตรงจุดชมก็ต้องมีรูปปั้นคนป่าด้วยนะครับ เพื่อให้เข้าบรรยากาศ แล้วก็มีทางเดินขึ้นไปชมนะครับ แอดก็เดินตามเข้าไป มันจะเป็นสวนป่าที่ใหญ่อยู่นะครับ ไม่รู้จะเจอฝูงหมาป่าหรือเปล่าครับ เพราะว่าบางครั้งมันก็อาจจะซ่อนตัวครับ และตัวมันไม่ใหญ่ครับ ตัวมันเท่าหมาบ้านเรานะครับ ก็ดูป้ายกันไปก่อนครับ มาเที่ยวสวนสัตว์นี่นะครับ ไม่ต้องใส่ซาวเลยนะครับ เราจะได้ยินซาวเสียงจากธรรมชาติและเสียงจากเด็กๆนะครับ เสียงเด็กบอกเห็นแล้วนะครับ แต่แอดยังไม่เห็นเลยครับ เหมือนหมาป่าเล่นซ่อนหา ไปจุดอื่นดีกว่าครับ และจุดนี้ก็เป็นจุดชมกวางป่านะครับ ถ้าใครอยากใกล้ชิดกับกวางป่านะครับ ต้องไปจุดกลางเต็นท์ลำตะคองที่เขาใหญ่ครับ ออกมาเดินเต็มไปหมด และจุดนี้ก็เป็นจุดชมกวางดาวนะครับ กวางดาวก็จะหาชมยากหน่อยครับ ต้องมาชมที่สวนสัตว์ ตรงนี้ก็มีเป็นสะพานเหมือนสกายวอล์กเดินไปชมกวางนะครับ ทางซ้ายเป็นกวางป่า ทางขวาจะเป็นกวางดาว แล้วก็จะรวมกวางหลายๆชนิดนะครับ อยู่ด้วยกัน จุดต่อมานะครับ เป็นจุดชมกวางซิก้าครับ กวางซิก้าก็อยู่รวมกันเป็นฝูงเลย จุดต่อมานะครับ จะเป็นจุดมาชมอูฐครับ อูฐที่อยู่ในสวนสัตว์โคราชนี่นะครับ ก็จะเป็นอูฐโหนกเดียว โซนที่มันอยู่นะครับก็จะมีสร้างเหมือนพีระมิด แล้วก็เป็นโซนแบบสร้างแบบตะวันออกกลางนะครับ ที่อูฐชอบอยู่ คล้ายๆประเทศซาอุดิอาระเบีย ต่อจากอูฐนะครับ ติดกันก็จะเป็นที่ชมมะแคะครับ เป็นมะแคะพันธุ์เซตแลนด์ แล้วก็มะแคะโพนี่นะครับ มีลายตัดน้ำตาลขาวสวยงามมากๆครับ เดินมาอีกนิดนะครับ ก็จะเป็นเดินกวางนะครับ เดินก็เป็นภาษาโคราชนะครับ น่าจะแปลว่าพื้นที่ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของเนื้อทรายนะครับ เนื้อทรายนี่ก็เป็นสัตว์ตระกูลกวางนะครับ เดินชมสัตว์บริเวณนี้เสร็จนะครับ ก็เดินต่อนะครับ ว่าจะเจอโซนไหนอีกครับ มาอีกนิดนะครับ ก็จะเจอบริเวณทางเข้าสวนน้ำชื่อสวนน้ำเดอะลากูน่า ซึ่งจะเปิดบริการทุกวันนะครับ ในเวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นครับ ค่าเข้าผู้ใหญ่ก็ สามสิบห้า บาทนะครับ เด็กอายุมากกว่า สาม ปีนะครับ ก็ ยี่สิบห้า บาท แต่ถ้าต่ำกว่า สาม ปีก็จะเข้าฟรีครับ และนี่ก็คือตั๋วเข้าสวนน้ำลากูน่านะครับ เดินเข้ามาปุ๊บก็จะได้ยินเสียงเด็กๆเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานเลยนะครับ ก็ถือได้ว่าถ้าใครมาเที่ยวสวนสัตว์โคราชนะครับ ก็จะได้สองต่อเลย ได้มาเที่ยวสวนน้ำ ได้พักผ่อนหย่อนใจในบรรยากาศเย็นๆนะครับ ตรงนี้มีต้นฝรั่งด้วยนะครับ ลูกดกเต็มต้นเลย ไปครับ เดี๋ยวแอดก็จะพาเดินชมบริเวณรอบๆภายในของสวนน้ำลากูน่าห้ามนำน้ำและอาหารเข้ามานะครับ เพราะข้างในมีจำหน่ายครับ
Okay.
วันนี้คนเยอะมากนะครับ ต่อแถวต่อคิวกันขึ้นไปเล่นสไลเดอร์ครับ เดี๋ยวแอดก็จะพาเดินชมรอบๆสวนนี้นะครับ ที่นี่น้ำน่าเล่นมากๆนะครับ สีฟ้าครามเลยทีเดียวดูสะอาด มีจุดฉีดน้ำด้วยนะครับ ดีมากๆเลยผมว่า แอดว่ามาเที่ยวสวนสัตว์โคราชนี่นะครับ คุ้มมากๆเลยนะครับ ได้เห็นทั้งสัตว์แล้วก็ได้มาเห็นสวนน้ำได้เล่นน้ำนะครับ และก็มีมุมเช็คอินอีกมากมาย จุดขายอาหารข้างในก็มีหลายจุดนะครับ ไม่ต้องกลัวอดครับ และสวนสัตว์โคราชนี่นะครับ ก็จะมีการจัดแสดงการโชว์แมวน้ำด้วยนะครับ แต่ก็ต้องเช็ครอบให้ดีครับ ว่าเขาจะแสดงตอนไหนแอดก็ขอพาชมสวนน้ำแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปชมสวนอื่นกันต่อนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นสวนสนุกในร่มของเด็กๆนะครับ เด็กๆก็สามารถมาเล่นเรือยางในนี้ได้นะครับ จะไม่โดนแดดครับ และที่สุดท้ายแอดก็จะพามาที่ไดโนแลนด์นะครับ เพราะตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วนะครับ เขาใกล้จะปิด พอมาสายครับ ที่ชมได้หน่อยเดียวในไดโนแลนด์นี่นะครับ ก็จะมีสะพานเหล็กให้เดินนะครับ เราก็เดินตามสะพานไป ลองเข้าไปชมกันดูนะครับ ว่าจะเจอไดโนเสาร์กี่ตัวตรงเกาะกลางก็มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่นะครับ แต่ต้นไม้บังนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเต็มตัวเดินชมกันไปต่อตามทางนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศในโซนไดโนแลนด์นะครับ ก็จะมีไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์หลายๆประเภทนะครับให้ชมตัวนี้ก็คือช้างแมงมอสนะครับ เป็นสัตว์โลกล้านปีและแอดก็ชอบมุมตรงนี้มากนะครับ เป็นโซนเหมือนฉากในหนังเลยนะครับ เป็นไดโนเสาร์กำลังเหยียบรถอยู่นะครับ จะเป็นมุมถ่ายรูปด้วยนะครับ ก็ขึ้นไปถ่ายรูปบนนี้ครับและที่แอดถ่ายชมในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ในสวนสัตว์โคราชนะครับ ยังไม่ได้พาไปอีกหลายที่นะครับ เพราะแอดมาสายแล้วก็มีเวลาน้อยนะครับ เพื่อนท่านใดอยากมาเที่ยวนะครับ แนะนำเลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ